รับพระเอกน้องขวดนฤพลพรทวี ลูกชายบุญธรรมของพระเอกนครพรเทพพรทวีครับ ฝากไว้ด้วยครับ พระเอกยอดกตัญญู น้องขวดนฤพลพรทวี พระเอกผู้ที่ไม่เคยสร้างความผิดและพลาดหวังด้านหน้าเวที ส่งบทบาทการแสดงวันนี้น้องขวดนฤพลพรทวีรับบทบาทเป็น รับบทบาทเป็นเจ้าวง เขามีความสำคัญใดๆในท้องเรื่อง อังสะสีทอง พระเอกนักร้องนักรำนี่คือศิลปะของไทยแท้ๆ ที่พระเอกพรเทพพรทวีถ่ายทอดให้กับพระเอกนฤพลพรทวี อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าลิเก ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ หากท่านมีงานหน้าครั้งคราวใดอยากจะชม ทีมงานของพรพันธ์พรทวีติดต่อสอบถามวันว่างกันได้ ราคาเป็นกันเอง
ว่าก่อน กล่าวเกริ่นร้องกลอนจะขอ วิงวอนกราบไหว้ ถ้าดีไม่พอ ต้องขออภัย อย่าเพิ่งผักใส โปรดสงสาร งานไหวครู โรงงานท่อสมพงษ์โลหะแมชชีนท่านไม่เคยสิ้นศรัทธา จัดงานไหวครูสูงค่า ท่านจัด งานมาดังมา ไหวองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ แผ่อิทธิฤทธิ์ คุ้มภัย นำความสำเร็จ มากลาย ให้กับ หญิงชายทุกท่าน พร้อมด้วยเป็นงาน แก้บน ที่ได้ส่งผล ถึงเจ้าภาพสิ่งที่บนไว้ ตอนนี้ได้รับขอให้ได้เพิ่มทรัพย์ มหาศาล ขอบคุณพี่ชูศักดิ์สิทธิเกลียงไกล ท่านมีน้ำใจ เจิดจ้า เป็นผู้ติดต่อ จัดหา ให้พวกเรามา ดังมา ท่านเป็นเจ้าของโรงงานท่อเกรียงไกล การกล ด้วยบุญกุศล รักษา ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หวดหน้า เสียทีละห้า สิบล้าน ให้ถูกลอตเตอรี่มีลาภ ให้มีคนหมอบกราบสวยเก๋ แล้วอย่าลืมคำกลอนพรลิเก หากินร่อนเล ลูกหลาน จะขอ อวยพร ให้กับเจ้าภาพให้ท่านมีทรัพย์สดใส ไม่ว่าจะคิดการในด้านใดก็ขอให้มีรายได้ รอบด้าน หากคิดทำสวน ขอให้สดใส จะทำนาทำไร่เจริญ ให้รุ่งเรืองการงานและการเงิน ให้รายได้มากเกินต้องการหากท่านมีลูกหญิง ขอให้เป็นคุณนายแม้นหากมีลูกชายเป็นนายพล ขอให้เป็นเจ้าคน นายคน ด้วยบุญกุศล สร้างสรรค์ ขอ บุญกุศล เจ้าภาพทุกคนร่วมสร้างจงเป็นพลังส่งให้ คุณพี่ชูศักดิ์สิทธิเกลียงไกล มีความวิไล ลือลั่น ขอให้ท่านมีสินทรัพย์คืนวันได้รับแต่เงิน วงตระกูลสิทธิเกลียงไกลจงเจริญสำราญ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับใจขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ